ให้ทางนี้ได้บอกว่าที่เราได้มาประชุมรวมกันเนี่ยวัตถุประสงค์เราคือต้องการแก้ปัญหาเรื่องน้ำแบบระยะยาวแบบถาวรเราทำอย่างไรนะครับเพราะว่าหลายๆคนได้มามีส่วนร่วมไม่ใช่เรามาเร่งถึงนี้อย่างเดียวแต่ในในอนาคตเนี้ยเราจะทำหรือนะครับกับผมเองก็คงจะเรียน กับ พวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวก็ได้พูดคุยกันต่อนะครับแล้วก็มีอะไรแต่ละตำบล ที่ให้ออกไปบันพือให้เป็นบันพือ มีข้อเสนอแนะไปอย่างไรนะครับและเจ้าภาพคือใครในการทำงานในการดำเนินการวันนี้สรุปว่าเราคงจะมาวิเคราะห์ปัญหามาวิเคราะห์แนวทางในการดำเนินการว่าเราจะทำอย่างไรนะครับในแก้ปัญหา ไม่ใช่คงจะม่วงอย่างเดียวเราแก้ทั้งปัญหาทั้งระบบนะครับของเรื่องของน้ำน้ำฤดูฝนน้ำมากเราทำปลือใหญ่น้ำท่วมฤดูแล้งทำปลือไอ้คนในใจน้ำกับกับผมเองกันในฐานะ จริงๆแล้วเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับที่น้ำมันไหลผ่านแต่ทุกคนที่มาวันนี้ เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะครับผมเองก็คงจะใช้เวลาในการพูดคุยไปแค่นี้ก่อนแต่ว่ามีอะไร เดี๋ยวก็ได้พูดคุยกันต่อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ